เออเดี๋ยวเขาดูย่างตอนมันใหม่ โอ้ ปีไม่เผื่อจีแซ่บพอดีไก่ตัวนี้หน่อยเท่ากำปั้นนี่โอ้น้อยกว่ากำปั้นอีก บ่ต้มดอกแต่จีเว้า แต่จีห้องครับผมพี่ พี่น้อง สวัสดีครับผม มื้อเช้านี่ครับหมานเป็นหมานวานบาทเดียวครับผมแต่ว่าผมว่าปลาคอแท้ดินมื้อเช้านี่ ตีแหออกไปเลยครับเอาบ่ท่านโอ้เสียดายแต่ปลาดุกสองตัวได้มือเช้านี่จะไปสองแหครับ ไปครับพ่อใหญ่ครับปั่นมือเช้าครับวานฟาบแล้วก็เจองุ่มกันครับผม ถ้าติดตามไปสองคนจีได้ซ้ำใดไปผู้ใหญ่ยังได้สองตัวครับ นี่ เอาพี่น้องครับผม เฮาสิมา ลาบปลาดุกครับนี่ ลาบแสบๆเลยครับผมนี่ มีสองตัวเอาไปบ้านตัวหนึ่งลาบตัวหนึ่งครับ พี่น้องครับผม เล่นสูตรผมครับย่างก่อนครับผม ย่างมันหมาด ดิ้นบ่นี่ มาพี่น้อง นี่ครับปั่นเอาไปรูดให้ครับ ธรรมดาผมมีแนวขีบได้แต่ว่าผมหาบ่เห็นครับผม อึ๊บหาพริกครับผม นี่ ว้ายมาจากน้อย อย่างพ่อมันหมัดแล้วครับผมไกลแล้ว เดี๋ยวไปซับครับผมมา พ่อหรอวะบ่อน นี่ครับมาไปซับครับผม พ่อใหญ่คำปั่นบอกว่า มันบอก ฝนประตูดอกครับผมนี่ มือซ้ำนี่แหละเพื่อนว่าครับพี่น้องเบื่อเอาครับ <laughs> เอาอย่าตกเด้อเย็ดแนวกินครับผมมา บ่ได้มากินข้าวกับพ่อใหญ่คำปั่นหลายมือเด้อนี่ติดตามครับผมนี่สิลาบปลาดุกครับ โอ้ยอันนี้มันเป็นเหล่านะครับ <laughs> น้ำปลาครับผมโอ้ยตกแตกเอามาเส้นนี้ก่อน คิดว่าเหล่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> เหล่าตัวนั้นมันดีว่าบ่แม่นครับผม ซับจักหน่อยก่อน ผมก็ยังบ่รู้ว่า เขาเสียวแตะเนื้อหรือว่าเสียวกระดูกน้ำครับผมถ้าเราแต่กระดูกน้ำยันแต่คำปั่นว่าให้ <laughs> โอ้มันอยู่ตัวนี้ พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองแล้วเอาแตะเนื้อลองเบิ่งครับว่ามันหลายบ่ อืมแม่นแนวบ่ล่ะ อยู่หอดแท้ อุ้ยเนี่ยมันแข็งขนาดครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ซับกินลาบอันนี้เก็บไว้ก่อน จัดเลยครับผม โอ้หลายอยู่ตัวนี้พี่น้อง หลายอยู่ครับหลายอยู่ อึ๊บ กินสองคนน้องดอกแกเปียวเฮ็ดหลายๆเดี๋ยวมือเศร้าครับผม มือเศร้านี่ม้วนแท้ไปสองแหครับพญาคำปั่นพร้อม มือเศร้าผมมาส่วนเพิ่นเพิ่นขี่ข้านครับ เอาปลาดุกมาอ้างว้ายพี่น้องเอ๋ย <laughs> อยากครับบาดนี้เพิ่นว่า ส่วนไปบ่ไปครับ <laughs> สุดท้ายมาส่วนเพิ่นอะไรเพิ่นบ่ไปครับผม <laughs> พอเห็นปื้มเพิ่นอยากบัดนี้ ครับผมพี่น้อง มาติดตามว่าพญาคำปั่นบอกว่า สิเฮ็ดอีหยัง เพิ่มครับ มีลาบปลาดุกแล้วมีหยังหัน
นี่นี่ย่างครับย่างอึ้ง
อึ่งครับผมย่างอึ่งเขียดพร้อม
ไข่ดูอ่ะ
มีใครบ่มีใครบ่
มีมีนี่นี่ไข่
เอาจัดไปครับผมให้สุกๆเด้อ อ่าเดี๋ยวผมสิได้เฮ็ดล้วนอันนี้ต่อครับผมให้เพิ่นย่างมันสุกก่อน พี่น้องครับผม เดี๋ยวเขาสิล้วนใส่ใส่เครื่องปรุงจังน้อยก่อนครับนี่ เอาให้ย่างผ่านเรื่อยๆหนากล้อง <laughs> โอ้ขออ่านจังน้อยเนี่ย ตั้งหุ่นกับซีมครับผมยังก่อนล่ะ มะเขือคืนดองครับ บ่ใส่หลายดอกครับผมมันสิแซ่บปลาแดก เอา เอาไว้ได้เจ้าบอกไว้ก่อนใช้น้ำนี่บ่ ใช้น้ำจังน้อยครับผมอือ ล้วนครับ ผงแซ่บครับผมขาดบ่ได้คือผงแซ่บพี่น้องยังก็ตามครับ ผู้บ่กินก็อย่าใส่ครับผม ผู้กินก็ใส่ครับคือผมนี่ใส่ครับผมอยากให้มันแซ่บ แล้วก็ผมอยากให้มันแซ่บหลายผมก็ใส่หลายครับ สมัยที่เอิ่นเลี้ยง เอิ่นทรพี่ครับ นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหันไม้กันไฟใหม่หูเขาโอ้ยหมูหูมัน คือลูกแห้งแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวลวดจักน้อยหนึงครับ ให้มันสุกครับพี่น้อง นี่คือลาบปลาดุกสูตรผมเองครับ บ่ข้าวครับผม มีสูตร สูตรเอาข้าวออก ลูกขี้เทา
ลูกที่เท่าแน่นอนเลย
ธรรมดาธรรมดาแค่เจ้าเอาใส่น้ำฮอนปุ๊บแค่เจ้าจะขูดออกขูดข้าวมันที่มันเป็นเคลือบอยู่นั่น
โอ้นี่ดูที่เท่าออกหมดเลยเหรอ
มา ในเวลาปรุงครับผมพี่น้อง นี่ หั่นผักก่อนไอ้นี่อันนี้หัวหอมครับ จัดไปครับผม หัวหอมแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีอยู่ที่ใส่บุญนี่เพิ่นล้างไว้ให้แล้ว นี่ครับปันล่างเลยเห็นบ่
สั่งเรียกอยู่จานนั่นละ
ล้างแล้วครับผมเดี๋ยวสิหาครับ ตอกหวยละ ครับบักพริกป่น ครับต้นหอมครับ ปาบ ใส่หลายก็บ่ดีครับมันเกิน บักพริกป่นมา ใส่หลายก็บ่ดีครับอันนี้ โอ้ว่าเป็นยังมันเผ็ด <laughs> บักไอ้เฮ็ดเผ็ดบ่ได้ครับมีคนบ่กินเผ็ดพี่น้อง นี่โอ้หอมกว่าขัวโอ้ย นี่ครับกุก กุกอีหลีเขาเจ้าสิบ่ซีมเขาเจ้าสิเฮ็ดกินเลยครับผม แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน <laughs> บ่ซีมเลยครับผมเพราะว่ามั่นใจในฝีมือเจ้าของ <laughs> ใส่ข้าวคั่วหอมต้นหอมบักซี่เข้าไปนี่ พอเลยครับผมนี่โอ้ยพี่น้อง มันจะตักไอ้หลานที่กินบ่เบิดครับ แต่ดอกนี่เขาจะกินกับเอาครับผม สิผ้ามาเบิ่งผักครับมื้อนี้ว่ามีผักอีหยังแหน่พี่น้อง นี่ลาบเฮาครับ ลาบปลาดุกครับผักมื้อนี้มี บักเขือดองครับ เขือคืนครับผม บักเขือบ่คืนก็มีครับนี่มันมันสุก ใบบักกอก อีหยังเนี่ยบักเขือพ่วงครับนี่ บักบักเขือพ่วงอยู่อ่าอยู่บ้านเอื้อนบักแข้ง มีหยังอีก มีหยังอีกใบบักตูมครับ ลาบ มีหยังอีกบักพริกสด อันนี้ใบผงชุอ่าใบแซบใบนัวครับผมใบหยัง
มันหอมอยู่
พี่น้องปิ้งอึ่งครับผม มื้อนี้กับเขาสองอย่างสามอย่างเลยครับเพื่อนครับบันครับ จัดไปครับผม
อึ้งครับพี่น้องอึ้ง
<laughs>
โอ้แซ่บเด้อ
เดี๋ยวว่างไปก่อน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้องครับผม กินข้าวน้ำกันครับ <laughs> แย่บ่หลายหิวนี่อึ้งครับผมไปใกล้พี่น้องเห็นครับ เห็นบ่ โอ้ยแย่บ่หลายครับผมหิวข้าวไหม นี่ก็หิวข้าวเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่นี่ ใส่ลาบพ่อเอาเหยื่อเด้อ บักเขืออิหยังก่อนล่ะ
เกิดขึ้น
เขือคืนเพื่อนว่าเพื่อนดองครับ นี่ใบบัก ใบบักไอ้ บักกอก ใส่ผักเข้ามีอย่างไง บักเขือคืนโอ้ยงั้น
ไม่บอกบ่ไปตุ้มเนาะ
ใบบักตูมครับบักพริก ลูกโดด เอา คำแรกครับใส่ใบบักตูมใส่หลายอย่างเลยครับ กัดเอาเลย หอม หอมอีกแบบครับใบบักตูม
บะเขือพวงครับพี่น้อง
บักแข้ง
บ่
บ้านเออบักแข้ง เงาออกอืม บักแข้งครับบักเขือพวง
นี่บะเขือกรอบครับพี่น้องแซ่บ
ผัก ผักเขามีแต่ยาครับแม่นบ่
อืม
มันนี่ยานะครับแก้ยังอ่ะความดันเนาะเบาหวานเนาะ
อืม
ตอนเช้าๆนะผู้ใดมีความดันขึ้นครับผมย่างไปหาเลย กัดกินโลกครับสามสี่ลูก มันจิลดทันทีแล้วครับ จริงนะครับบริบอลเลนครับผม อืมเอา ตึงอึ้ง น่ากินหลายพี่น้อง <laughs> น่ากินหลายแต่ว่า โอ้ อืมก็ดูนั่งมาหันเนี่ย กินหน่อยๆนะครับ หาวิธีนั่งครับใส่ปีงอึ้ง
นั่นแหละ
ปีอึ้งครับผม ไปอาจจะบ่แกล้งนะ หิวหิวกี่เห็นเบิด <laughs> น่ากินลีเลยเห็นเบิดครับผม
นี่ห่อหมก
มุกยัง
หมกปลาดุกระว่างนะ
ปิ้งอึ้งครับผม
หลับ
อึ้งไข่
ดับปลาดุกเลยแซ่บ
โอ้หลับรู้สึกอ่ะ ใส่ลูกโดดไปแล้วเนี่ย โอ้ มือเจ้าแล้วเจอสองแห่แห่มือเจ้า ว้า เขายังก็ได้เนี่ย ฝนบานเข้าไปหรอพญาข้าบัน
เดี๋ยวก็มาดึกๆเนาะ
แม่นบ่ มันมาดึกๆลูกหลับปลาดุกครับ แซ่บพี่น้องแซ่บลาบปลาดุก อีหลีบ่ได้บ่เล่นครับ
มีแต่ของแซ่บเนาะวันนี้เนาะด่างอึ้งก็แซ่บลาบปลาดุกก็แซ่บนี่ต้มซุปก็แซ่บนะพี่น้องนี่
บ่เดี๋ยว
น้ำน้ำซุปมันครับพี่น้อง น้ำซุปหัวปลาดุกครับ กับกระดูกมัน เอามาให้เป็นน้ำซุป มันก็แซ่บคือเก่าครับ
น้ำซุปนี่ใส่มาล่าครับ
เออ
หมกแควนครับผม
สูตรสูตรทั้งนี้ครับ
พักกระแดก หมาก็เห่าเห่าแล้วมันเห่าให้หยังกระดอกกระเดีย
แต่ว่ามันจืดไปหน่อยนึงแต่ว่า
อันไหนครับ
นี่แหละนี่แหละ
เหรอ
มันจืดคือว่าน้ำซุปต้องให้มันจืดเข้มบ่ได้ครับ
อืม
เข้มเดี๋ยวเดี๋ยวอ่างอ่างว่าบ่เป็นน้ำซุป
เดี๋ยวว่วงครับ คือว่าอยากกินแซ่บต้องกินมันนี่ครับ
อึ้งครับพี่น้องอึ้งโอ้ถ้าได้ต้มส้มอึ้งก็ยิ่งแซ่บกว่านี้นะครับพี่น้อง
เยอะจนสดเอาแซ่บเอาแซ่บ โอ้
พักกับมองจักกินยังพักกับแฮปนี่ครับบะเขือกรอบในก็มีครับพี่น้องนี่ ไปเขือกรอบนี่มีคือกัน
ใบบักตูมนี่ใส่บักตูม พี่น้องพักมันหลายหายหาบ่พอครับ เต้าขึ้นมาจากพักยังพักยังครับ ใบบักตูม นี่ใบบักกอก ลูกโดด ใส่ลูกโดดค่ะ
นั่นนะนี่
ปีอ่อนๆยังไม่ได้บ่เผ็ดครับ
อย่างนี้
ใส่อีกบ้าง นี่ครับ กินก้อนเลยก็ได้ครับผม เป็นจมูก
กินหลับปลากับพริกมันก็หวานคือเก่าครับพี่น้อง พริกมันก็หวาน หลับปลาก็แซ่บ
โอ้
ดูแข่งก็แซ่บเหมือนกันมันแข่ง
ไปไป มือเจ้าไปวัดสองแหครับผม เออ บ้านแหเดี๋ยวจะทำนี่บ้านสองแหที่จะทำใดติดตามครับเอาจบกี้ครับผม สวัสดีครับผมนี่ครับบัน
ครับน้ำยังไม่ได้อาบนะกินข้าวเย็นนะ กินข้าวเสร็จเลยอาบ ดูมัมมัมไปหน่อยนึง ดูบอลอเนาะมัมแม่
ให้กินโซ่อีกแล้วครับมึงดูแซ่บๆห่อเมียงครับผมใบบักตูม เนี่ย ใช้ใบบักกวาง
นี่ใบกอก
อืมมาก
แต่ว่าซุปซุปซุป
เอ้ยนี่ยังอีก บักพริกสด นี่ครับ เขียวพ่วงกินกับครับผม จบคลิปแล้วกินโซ่อีกคำหนึ่ง เริ่มจีเพชรแล้วไม่ยังหรอก
ลืมมาได้กันนี่แหละพี่น้องนี่
โอ้โห
มาเสียคืน ลืมเรื่องพี่น้องมาเสียคืนอ่ะ โอ้หลายเจียวเด้อ
เฮ้ย เราเยอะขึ้น
อืม
โอ้โหกรอบ